มาแล้วครับ งวด 16/6/10/66 นะครับ <coughs> สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 สูตรที่เคยเข้านะครับ <coughs> สูตรที่เคยเข้านะครับของแต่ละงวด มันเป็นชุดเต็ม ชุดเต็มบนล่างและชุดเต็มล่างนะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ตัด <coughs> ถ้า FC ท่านใดที่มีเลขมาตัดนะครับ เลขดับเลขอะไรมาตัดก็ให้ตัดเล่นเองนะครับ แต่สำหรับผมไม่ตัดให้นะครับ ไม่ตัดให้ เพราะว่าตัดที่ไรเลขออกตัวตัดทุกทีดังนั้นให้ FC หาเลขมาตัดเองนะครับ สูตรที่ 1 เป็นสูตรบนล่างนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ล่างอย่างเดียวนะครับ ท่านใดที่คิดว่าเลขมันเยอะหางเกินไป ก็ให้พิจารณาเอานะครับ ท่านจะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ ชุดเต็มหลายหางอยู่แล้ว นักคำนวณทุกคนไม่ทราบแน่นอนหรอกว่าหวยมันจะออกตัวไหน ก็ต้องทำชุดเต็มมาท่านใดคิดว่ามีเลขมาตัดแล้วก็ให้แล้วแต่ท่านจะพิจารณาตาม ตามก็ตามพอสมควรเลขมีเข้ามีหลุดมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่าหวยจะออกตัวไหน เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แต่อย่าไปซื้อหมดนั้นนะครับ คนที่รวยคือกองสลากนะครับ บอกไว้ก่อน บอกกันตรงๆแบบนี้ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น การซื้อสลากไม่ใช่ว่านำไปซื้อหมดทุกตัว ถ้าไม่เข้ามาก็ มาโทษคนวางหวยให้หวยอีก ถ้าเลขเข้าเขาก็ว่าเราดี ถ้าเลขไม่เข้าเขาก็ ว่าเราไปต่างๆนานา <coughs> แล้วแต่คนชอบ <coughs> ถ้าท่านชอบท่านก็จัด ถ้าท่านขัดท่านก็ผ่าน ไม่มีใครว่าอะไรคุณนะครับ คนให้ไม่ได้ไปต่อว่าคุณนะครับ มีแต่ คนรับจะมาต่อว่าคนให้นะครับ ถ้าเลขมันเข้าตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าคนรับมาต่อว่านะ อีกงวดต่อไปพวกคุณไม่ได้แน่ <coughs> และอีกอย่างคนที่พูดว่า <coughs> ถ้าเลขมันเข้า ทำไมมึงไม่ซื้อเอง ไม่พาญาติพี่น้องซื้อเอง มีนะครับ คนพูดแบบนี้มีนะ <coughs> ผมก็พาญาติพี่น้องซื้อตลอด ชุดเต็ม ก็ได้มาตลอด ไม่เห็นเดือดร้อนกับใครเลย นี่เป็นแค่แนวทางผมอยากมาแบ่งปันให้เท่านั้น เอามาให้ดูเท่านั้น ไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปบังคับคุณเล่นนะครับ ให้คุณดู คุณดูเป็นแนวทาง <coughs> ว่าแนวทางนี้มันจะเป็นไปได้ไหม ใช้สมองคิด พิจารณาเอา ไม่สักแต่ว่า <coughs> จะว่าแต่คนวางหวย ทุกอาจารย์มันไม่ใช่ อาจารย์แต่ละอาจารย์เขามีแนวทางมาให้ แค่นั้นเป็นแค่แนวทางเท่านั้น <coughs> อาจารย์แต่ละอาจารย์เขาก็ไม่รู้หรอกว่า เลขมันจะออกตัวไหน ถ้าเขารู้เขาก็รวยไปหมดแล้ว อย่าลืมนะครับ สูตรเป็นแค่แนวทางเท่านั้น <coughs> ไม่ได้การันตีว่าหวยจะเข้าตลอดไปนะครับ <coughs> บางคนก็พูดว่า โอ้ เลขขนาดนี้ต้องขายนามาซื้อ ไปขายนามาซื้อเอา <coughs> ถ้ามีนาก็ไปขายนา ก็ไม่มีใครว่าคุณ <coughs> คุณจะไปขายอะไร ขายสนามบิน ขายสถานีรถไฟ ขายทุ่งศรีเมืองก็แล้วแต่คุณ ผมไม่ได้สนใจกับคุณ ผมให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น และผมจะไม่ย้ำให้ด้วยว่าหลักไหนมันควรจะมา ให้ท่านไปพิจารณาเอาเอง เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลักไหนมันจะมา <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ผู้เฒ่าจมแค่นี้แหละ